สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำนะคะเป็นไข่พะโล้โบราณแบบไม่ใส่ผงพะโล้ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้มไข่เป็ดก่อนเลยค่ะพี่การใส่เกลือลงไปในน้ำด้วยนะคะจะได้ร่อนนะคะเพื่อนๆต้มทิ้งไว้ก่อนนะคะ จัดการต้มเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้แล้วพี่การก็จะไปหั่นหมูนะคะวันนี้พี่การใช้เป็นหมูเนื้อแดงนะคะเพราะว่าในครัวไม่มีหมูสามชั้นเพื่อนๆมีหมูสามชั้นก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะเมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆแบบไม่ใส่ผงพะโล้นะคะเป็นแบบโบราณค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยก็พักเอาไว้เนาะแล้วเราก็มาตำสามเกลอค่ะก็มีพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะตำรวมกันเลยค่ะเพื่อนๆตำพริกไทยนะคะบุบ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 นะคะให้แหลกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็เติมรากผักชีลงไปเลยค่ะนะคะตำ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 นะคะเพื่อนๆนะเราก็ใส่กระเทียมนะคะกระเทียมวันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมไทยกลีบเล็กนะคะ อัดเข้าไปเลยค่ะ1ถ้วยตวงนะคะใส่แบบเต็มที่เลยค่ะ ทำพอแหลกได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะแล้วก็ ผัดเจ้าสามเกลอนะคะแต่ก่อนอื่นพักไว้ก่อนค่ะเรามารวนหมูก่อนนะคะ หมูเนื้อแดงพี่การจะรวนก่อนนะคะเพราะว่าหมูเนื้อแดงเนี่ยเวลาเราล้างเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่ข้างในนะคะพี่การต้องการรวนให้แห้ง รวนให้แห้งแล้วก็พี่การก็จะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ไปนิดหน่อยนะคะพี่การจะรวนน้ำให้แห้ง ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวไปนิดหน่อยนะคะเพิ่มความหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะก็มีซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียวซอสหวานซอสดำซอสหอยนางรมผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลปี๊บกระเทียมพริกไทยนะคะแล้วก็รากผักชีนะคะเพื่อนๆเอากระทะตั้งไฟเลยค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอกระทะร้อน น้ำมันร้อนเราก็ใส่เจ้าสามเกลอลงไปผัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดให้เหลืองหอมนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่การใช้เครื่องปรุงเยอะนะคะ เพิ่มความหอมความนัวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดให้เหลืองนะคะ พอ เจ้าสามเกลอนี่เขาเหลืองได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่การก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะให้เหลืองหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะตัวชูโรงเลยค่ะเจ้าสามเกลอเนี่ยค่ะ เหลืองใกล้เหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆหอมมากเลยค่ะวันนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามลงไปเลยค่ะ ผัดให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้กลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่การใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลแท้ค่ะไม่สมน้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ จากอัมพวานะคะเจ้าประจำของพี่การเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นลักษณะ เคี่ยวน้ำตาลให้หอมนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ สมัยโบราณไม่มีผงพะโล้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นยายเขาทำไม่ใส่ผงพะโล้เพราะว่ามันหายากนะคะ ก็จะทำแบบบ้านๆนะคะแต่พี่การก็มาประยุกต์ส่วนเครื่องปรุงลงไปนะคะ พอน้ำตาลเขาละลายได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใส่ ซีอิ๊วลงไปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะซีอิ๊วดำนะคะ ซอสหวานนะคะซีอิ๊วหวานค่ะ นะคะ นี่ค่ะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ตามลงไปเลยนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะแล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราต้มไว้นะคะที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่การแกะไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะผัดให้เขา เข้ากันนะคะ อันนี้ไข่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบเด้งๆแข็งๆอร่อยมากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำตาลเขาจะไปจับตัวไข่นะคะจะทำให้แข็งนะคะแบบเด้งดึงเด้งดึง นะคะน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสีสันสวยงามมากเลย เป็นอาหารสุดยอดนะคะสมัยโบราณนะคะว้าวเงาวับ นะคะเดี๋ยวเราก็ตักใส่หม้อนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พอขึ้นเงาแล้วเราก็ตักไข่ใส่หม้อนะคะพักเอาไว้แล้วเราเดี๋ยวพี่การเนี่ยก็จะเอาน้ำพะโล้เนี่ย ใส่กับหมูเอาหมูลงไปคลุกอีกทีนึงนะคะ นะคะหมูที่เรารวนไว้เมื่อครู่เนี่ยค่ะ เอาไปคลุกให้ฉ่ำๆนะคะเพื่อนๆผัดให้เขาฉ่ำๆเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะพอเราฉ่ำได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปใส่หม้อที่เรา ใส่ไข่ไว้เมื่อครู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เข้ากันแล้วโอ้โหฉ่ำมากเลยเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาไปใส่หม้อไข่ของเราเมื่อครู่นะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ เมนูนี้เราจะทำเป็นแบบแห้งก็ได้นะคะเพื่อนๆก็คือต้องเคี่ยวให้แห้งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ตักใส่ให้หมดแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะเพื่อนๆเติมน้ำลงไปให้ท่วมนะคะ พี่การใส่หมดเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไป นะคะให้ท่วม พอใส่น้ำลงไปเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะรอให้เขาเดือดนะคะเพื่อนๆค่ะ เหมือนตุ๋นเลยค่ะ ปิดฝานะคะพอเขาเดือดเสร็จสับได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะช้อนฟองทิ้งนะคะเพื่อนๆ เขาจะน่าทานค่ะน้ำเขาจะน่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะนะค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ เริ่มน่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โหไข่ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องน่าทานมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะไข่พะโล้โบราณแบบไม่ใส่ผงพะโล้ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ